สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูผลการจับสลากครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับ โดยก็ต้องบอกว่ามีกลุ่มที่สนุกสนุกหลายกลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ ก่อนอื่นก็ผมบอกถึงโควต้าก่อนนะครับของอ่า UCL ในปีนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าทีมจากอังกฤษสเปนอิตาลีแล้วก็เยอรมันนะครับ ได้มาสี่โควต้านะครับ แต่ว่าสเปนเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งคือได้เพิ่มอีกหนึ่งโควต้านะครับ ก็คือทีมเซบีย่านะครับที่ได้แชมป์ยูโรปาลีกก็ทำให้สเปนปีนี้มีทีมเข้ารอบแบ่งกลุ่มถึงห้าทีมนะครับ เยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็รองมาก็เป็นฝรั่งเศสโปรตุเกสมีสามโควต้านะครับ แล้วก็ไล่เรียงลงไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งปีที่ไม่มีทีมจากรัสเซียนะครับ เพราะว่าก็ยังโดนแบนอยู่นะครับ ในเรื่องของการทำสงครามไปรุกรานยูเครนนะครับ ผลการจับสลากเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันทีละกลุ่มนะครับ ไปดูกลุ่ม A นะครับ กลุ่มนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีสองทีมยักษ์ใหญ่นะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ จับเจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอฟ ซี โคเปนเฮเกน แล้วก็กาลาตาสลายนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าบิ๊กแมตช์เลยนะครับ กลุ่มนี้น่าดูมากนะครับ บาเยิร์นของโทมัสทูเคิลก็ปีนี้มีอ่าแฮร์รี่เคนนะครับ เข้ามาเป็นกองหน้าตัวใหม่ด้วยนะครับ เขาจะได้กลับมาเยือนอังกฤษนะ เจอกับทีมแมนยูนะครับ ทีมที่เคยมีข่าวกับอ่าแฮร์รี่เคนเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็แมนยูเนี่ยทางด้านของเอริกเทนฮากนะครับ ก็มีความเกี่ยวพันด้วยนะ เคยเป็นโค้ชของทีมบาเยิร์นมิวนิกชุด B นะครับ เรียกว่าคุ้นเคยกับอ่าทีมเสือใต้อยู่แล้วสำหรับเอริกเทนฮากนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่ประมาทไม่ได้เลยก็คือกาลาตาสลายนะครับ ทีมแชมป์ตุรกีนะครับ ทีมนี้ไปดูรายชื่อนักบอลก็ไม่ธรรมดานะครับ มีทั้งพวกมาโรอิคาดี้วินเฟรดซาฮาอะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าประมาทไม่ได้แล้วก็ที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือการไปเยือนทีมจากตุรกีเนี่ยไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลยสำหรับในฟุตบอลยุโรปนะครับ ก็กลุ่มนี้ผมดูแล้วบาเยิร์นกับแมนยูนะก็น่าจะเป็นสองทีมที่แย่งกันเข้ารอบนะครับสอดแทรกด้วยกาลาตาสลายส่วน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ อยู่กลุ่มนี้น่าจะสู้ลำบาก มาดูที่กลุ่ม B นะครับ ก็มีเซบีย่า อาร์เซนอล พี เอส วี ไอโฮเฟน แล้วก็ลองนะครับ ก็ถ้าดูแล้วผมว่าอาร์เซนอลไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะตัวรอดเข้ารอบไปได้นะนะครับ ส่วนเซบีย่าปีนี้สตาร์ทลีกมาไม่ดีเลยผลงานค่อนข้างแย่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้เล่นถ้วยยูโรปาลีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ถ้วยของเขาแล้วก็ฟอร์มก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ก็คงต้องไปวัดกับพวก พี เอส วี นะ ประมาทไม่ได้นะครับ แล้วก็ลองนี่ถือว่าชื่อชั้นอาจจะเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับ ในการลุ้นเข้ารอบกับสองทีมยักษ์นะครับ มาที่กลุ่ม C นะครับ ก็มีนาโปลีนะครับ เป็นทีมวาง แล้วก็มีเรอัลมาดริด ปราก้า แล้วก็ยูนิโอนเบอร์ลินนะครับ นาโปลีก็เป็นแชมป์กันโชเซเรียอานะครับ แต่ว่าตอนนี้โค้ชแล้วก็นักฟุตบอลบางส่วนเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับลูชาโน สปาเลตติก็ได้แชมป์ปุ๊บก็ออกเปลี่ยนโค้ชมาเป็นรูดี้กาเซียนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดปีนี้เกมรุกอ่อนลงแน่นอนเพราะเพราะไม่มีคาริมเบนเซม่าแล้วรวมถึง วินิซิอุสจูเนียร์ก็มีการบาดเจ็บด้วยนะครับ แต่ยังดีที่มีจูดเบลลิงแฮมนะ ซื้อเข้ามาแล้วก็ทำผลงานดีต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ก็แน่นอนครับถ้วยนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก กับเรอัลมาดริดเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มนี่ เรียกว่าไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะครับ ผมว่ายังไงระดับมาดริดไม่พลาดเข้ารอบแน่นอน นะครับ ส่วนนาโปลีถ้ายังรักษาฟอร์มเก่งอยู่ก็ น่าจะตัวรอดได้นะครับ ดูแล้วยังดีกว่าบราก้า แต่ว่าก็ประมาทยูเนียนเบอร์ลินไม่ได้นะครับ แม้ว่าจะเข้ามาเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกของสโมสรเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็มีการเสริมทัพพอสมควรนะครับในการมาเล่นรายการนี้นะครับ แต่ยังดูแล้วนาโปลีกับมาดริดน่าจะโอกาสเยอะสุดนะครับ มาที่กลุ่ม D นะครับ กลุ่มนี้ก็เบนฟิก้านะครับจะเจอกับอินเตอร์มิลานเรดบูลซาลบวก แล้วก็เรอัลโซเซดัดนะครับ จับมา สาม ทีมแรกเหมือนจะง่ายนะ ดูจะอินเตอร์ดูค่อนข้างยิ้ม แต่ว่าพอมาโถสี่ดันมีโซเซดัดนะ เรียกว่าแข็งสุดๆทีมหนึ่งของโถสี่เนี่ยติดเข้ามาด้วยนะครับก็กลุ่มนี้ถือว่าออกได้หลายหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเบนฟิก้าเองก็เป็นทีมขาประจำของถ้วยนี้อยู่แล้วนะครับ อินเตอร์มิลานเองก็ปีนี้ปรับเปลี่ยนทีมพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะแนวรุกนะไม่มีลูกากูแล้ว นะครับโซเซดัดเองก็ถือว่าเป็นทีมที่เคี่ยวนะกับการเล่นบอลยุโรปนะครับ ส่วนเรดบูลซาลบวกเนี่ยเปลี่ยนทีมทุกปีอยู่แล้วเพราะว่าคือปั้นใครขึ้นมาได้ดังปุ๊บก็ขายออกหมดนะครับ ดูแล้วน่าจะลุ้นลำบากนะครับ แต่ว่าโอกาสก็มีทั้ง สี่ ทีมสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ดูค่อนข้างลำบากเหมือนกัน มาดูที่กลุ่ม E นะครับ กลุ่มนี้ก็เฟเยนูร์ดนะครับ พบกับแอตเลติโกมาดริด ลาซิโอ แล้วก็ กลาสโกเซลติกนะครับ ก็ถือว่าทีมใหญ่สุดก็เป็นทีมตราหมีนะแอตมาดริดนะครับ ดูแล้วไม่น่าพลาดเดียโกซิเมโอเน่ที่ คุ้นเคยกับทีมเป็นอย่างดีนะครับ ปั้นทีมมาหลายสิบปีก็น่าจะพาทีมเข้ารอบได้อีกไม่ยากนะครับ ส่วนอีกโควต้าหนึ่งเนี่ยก็เฟเยนูร์ดลาซิโอกับเซลติกนะครับ คงต้องไปลุ้นกันนะครับ มาที่กลุ่ม F นะครับ โอ้โห กลุ่มนี้นี่หลายคนบอกว่าเป็น Group of Death ครับ เพราะว่ามีปารีสแซงต์แชร์แมงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอซีมิลาน แล้วก็นิวคาสเซิลนะฮะ โอนิวคาสเซิลกลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกในรอบ ยี่สิบ ปี นะครับ อยู่กลุ่มโหดเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือซานโดรโตนาลีนะฮะ จะได้ไปเยือนทีมเก่าด้วยนะครับ ก็คือ เอ ซี มิลานนะครับ ส่วน เปแอสเช นะครับ ปีนี้ไม่มีเนย์มาร์ไม่มีเลโอเนลเมสซี่แล้วนะครับ เปลี่ยนโฉมแนวรุกพอสมควร แต่ว่าก็ยังมี คีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ก็ดูแล้วศักยภาพผมว่า น่าจะลดลงพอสมควรจากจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าประมาทดอร์ทมุนด์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดูแล้วกลุ่มนี้ สี่ ทีม มีโอกาสหมดแน่นอน คงต้องวัดกันเกมต่อเกมว่า ทีมไหนที่จะเข้ารอบไปนะครับ มาที่กลุ่ม G ครับ มีทีมแชมป์เก่าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ จับเจอกับแอร์เบไลซิกเลสตาเบลเกรด แล้วก็ยังบอยส์โอ้ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบครับแมนซิตี้อยู่กลุ่มนี้ดูแล้วไม่พลาดครับ ได้เข้ารอบแน่นอน นะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมกลุ่มถือว่าไม่แข็งเลยนะครับแอร์เบไลซิกปล่อยตัวหลักออกไปเยอะนะ อย่างยอสโกกวาดิโอนี่ก็ไปแมนซีนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูไปเชลซี แล้วก็โดมินิกโซบอสไลไปลิเวอร์พูลนะครับ เสียตัวหลักไปพอสมควรเลย แต่ว่าก็มีเสริมเข้ามา ตัวใหม่ที่เสริมเข้ามาก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่า ก็อาจจะยังไม่เท่าตัวเก่า แต่ก็ถือว่ายังดีกว่าเลสตาแล้วก็ยังบอยนะ นะครับ ก็น่าจะเป็น สอง ทีมที่เข้ารอบไปนะครับ มาที่กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H นะครับ บาร์เซโลนาอยู่กับปอร์โต ชัคเตอร์โดเนต แล้วก็อันเวิร์ป บาร์ซ่าก็แชมป์ลาลิก้าสเปน ปีนี้ก็ยังประสบปัญหาเรื่องของวิกฤตการเงินอยู่พอสมควรนะครับทำให้ทีมมันต้องเน้นดาวรุ่งค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าประมาทปอร์โต้ไม่ได้ นะครับ รวมถึงชัคเตอร์โดเนตนะครับ แม้ว่าชัคเตอร์เนี่ยยังเล่นเกมเหย้าที่ยูเครนไม่ได้ก็ตาม นะครับ แต่ปีที่แล้วพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าคือเล่นเกมเหย้าที่ประเทศอื่นก็พวกเขาก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ ส่วนอันเวิร์ปมาเล่นถ้วยนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ดูแล้วก็คงจะมาเก็บประสบการณ์ โอกาสเข้ารอบน่าจะยากนะครับ นี่ก็คือทั้ง แปด กลุ่มของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จับฉลากมาแล้วนะครับ ตอนนี้อัตราต่อรองจากบริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะครับ ก็ออกอัตราแชมป์มาแล้ว ทีมเต็งหนึ่งยังยกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านะครับ ตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งเพราะว่าอยู่กลุ่มที่ไม่แข็งเท่าไหร่ โอกาสไปไกลค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนเต็งสองเขายกให้เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แม้ว่าในกลุ่มเนี่ยจะเจอทั้งแมนยูแล้วก็กาลาตาสลายก็ตามนะครับ เต็งสามนะครับเป็นเรอัลมาดริดราชันชุดขาวขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการเล่นในถ้วยนี้ยังไงก็น่าจะเข้ารอบลึกนะครับ เต็งสี่เป็นอาร์เซนอลนะครับได้กลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เต็งห้าเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เต็งหกบาร์เซโลนาเต็งเจ็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เต็งแปดเป็นนาโปลี เต็งเก้าเป็นแอตมาดริดแล้วก็เต็งสิบเป็นนิวคาสเซิลนะครับ นี่ก็คือบรรดาตัวเต็งที่บริษัทรับพนันเขา ออกราคามาตอนนี้หลังจากทราบผลการจับสลากในรอบแบ่งกลุ่มนะครับอ่ะก็ตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันยังไม่มีออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่า ทีมไหนเจอทีมไหนนัดแรกนะครับ แต่ว่าจะเริ่มแข่งขันเนี่ยวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ติดตามเชียร์ครับ ปีนี้สนุกเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ จากรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็น่าดูหลายคู่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ